สวัสดีครับพบกันแล้วเที่ยวป่าทะเลวันนี้ครับ วันนี้ผมพบไม้ด่างในป่ายางนะครับ และมันเป็นไม้ดูไก่ครับแต่ว่าอยู่ช่วยครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาได้ชมว่ามันช่วยประกันได้ครับ ลองติดตามชมเลยครับว่า ช่วยไม้ครับไม้ด่างครับในป่ายางคลิปที่ก่อนนั้นพบในป่าปาม แต่คลิปนี้พบในป่ายางครับ ครับ ติดตามชมครับ นี่ครับ มันเป็นไม้ดูไก่ครับ ไม้ดูไก่ครับนี่ครับ ช่วยหาหมาครับมันเป็นเปลือกกันครับนี่ครับ เนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมครับว่า เนี่ยปบในป่ายางครับนี่ครับ นี่ด่างของปีนครับ ช่วยมาเจ้าวะ นี่โอที่มปูเลยเนี่ย เนี่ยจะช่วยเยอะ ครับ เนี่ยติดตามชมครับนี่วันนี้ปบในป่ายางครับ แต่ที่ว่าคลิปเมื่อก่อนนานนั้นปบในป่าปามครับแต่ทีนี้ปบในป่ายางครับ ผมมาตัดยางนะครับที่ขึ้น ในตรองเกียงมาเห็นว่ามันก้าวอยู่ ซึ่งผมว่ามันเป็นไม้เลย ก้าวมันเละกันแล้ว ไม้มันด่างครับ ไม้ ดูไก่ครับนี่เป็นเหยียบเป็นไม้ดูไก่ครับ นี่ใบนี้เป็นสีชมพูเลยนะครับ ครับครับ เดี๋ยวมีอีกต้นนึงครับมันอยู่อีกแปลงก่อน ผมได้ป้าท่านผู้ชมไปชมว่า ยังอีกต้นก่อนมันแต่ว่ามันอยู่กันแน่กัน มันมีอีกแปลงครับติดตามชมครับ มันช่วยหาหมาครับเดี๋ยวผมใต้รูปก่อนครับ ครับติดตามชมต่อไปครับ ติดตามชมต่อไปครับครับนี่มาแปลงตีจ้องครับปลายางแปลงตีจ้องครับ เนี่ยครับ ติดตามชมครับติดตามชมว่าผมพบไม้ด่างชนิดไหนครับอยู่ในแปลงนี้ครับ ท่านผู้ชม ตาจิตชมได้ครับว่า มันเป็นไม้ด่างชนิดไหนครับ ครับครับติดตามชมครับติดตามชมว่านี่เนี่ยกับแปลงตีจ้องครับ ที่เมื่อ คลิปเมื่อก่อนก็ได้พบแล้วครับ ต้นนู้นครับเนี่ยกับแปลงตีจ้องป่ายางแปลงตีจ้องครับที่ผมบอกครับ นี่ครับเป็นไม้ด่างครับ โอ้ด่างช่วยจริงหนูต้นนี้ครับ โอ้เนี่ยครับเป็นไม้ด่างกันครับนี่ครับป่ายางแปลงตีจ้องผมมาตัดยางครับ มาพบไว้ครับ ช่วยครับ นี่ครับ ด่างจัดจีนนะครับ นี่ครับ ด่างสวยครับ นี่ครับ ช่วยหาหมาแต่ว่าครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรครับ ครับนี่ก็ไล่ต้นอยู่นี่ต้นเล็กๆก็มีครับ นี่ครับมันโหนด่างครับ ครับไล่ จริงครับในป่ายางครับ นี่ครับ นี่มันเป็นยานขึ้นมาครับ มันเป็นเส้นเป็นยานขึ้นมาครับ ติดตามชมต่อไปครับว่าผมยังอีปอบลืมให้ครับ ไม้ด่างครับ ตามชมครับติดตามชม ครับ ห้าเลยครับว่ามันมีปอบหรือไม่ในป่ายางนี้ครับ มันมีปอบต้องต้นเลยครับ นี่ครับ ติดตามชมครับติดตามชม พวกมันปอบได้บ้างไหม นี่จุดห้าเลยในป่ายางครับนี่กับป่ายาง ที่ผมตัดเลยครับ ผมตัดอยู่ครับ ท่านผู้ชมตาติดตามชมว่าผมยังอีปอบหรือไม่ครับ นี่นะในป่ายางมันก็มีหมาครับไม้ด่าง เดี๋ยวคลิปที่แล้วว่าผมปบในป่าปามครับ เพราะว่านี่ผมมาตัดยางครับปบ <coughs> ไม้ด่างเหลาครับ ไม้ด่างได้ปบเดินกับหนึ่งต้นก็เดียว แต่ว่าเนี่ยห้าต่อไปว่ามันมีปบหรือไม่ครับ ครับนี่ตอนนี้แหละครับ ท่านผู้ชมไม่รู้จักไหมครับว่ามันเป็นต้นอะไรครับ แต่แหละผมเด็กๆอันมันพอไปติดวาวเลยครับนี่ มันผมเลียน้ำลายควายครับต้นประเภทนี้ เนี่ยเลือน้อยเลยครับ ห้ายาดูเลยยาเลยครับแต่ยังไม่เป็นรู้ที่ครับ นี่ครับ ติดตามชมต่อไปครับ ว่าผมยังอีปบหรือไม่ครับ นี่ก็ช่วยกันนะครับไม่รู้ยาในเลยแต่เจ้ามันดังช่วยกันครับ แบบนี้ ท่านชมครับโอ้นี่ตอนไหนเลยครับ มันต่ำตายด่างกันนี่ครับ ก็ไม่ว่ากันครับว่าตอนไหนเลยครับ ผมก็ไม่รู้จักว่ามันเป็นตอนไหนเลยครับ นี่ครับ มันออกเหมือนกี่ด่างกันนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม คอมเมนต์มากันนะครับว่ามันเป็น ไม้เลยครับ แต่ไล่ช่วยครับนะ ติดตามชมครับติดตามชม นี่มีหมานะครับแต่ว่าในป่ายางนี่ครับ ผมมาตัดยางเลยมาพบ ติดตามชมแล้วครับว่ามันเป็นไม้เลย นี่ครับ นี่ด่างกันไหมครับ มันออกไกลๆด่างเหมือนกันแต่ผมก็น่าจะไม่รู้ว่ามันด่างไม่ด่างครับ ตามชมต่อไปครับว่ามันที่มี ไม้ด่างอีกหรือไม่ครับ นี่ก็เป็นป่ายาง ที่ผมตัดไว้เลยครับนี่ กับต้นไม้ด้วยไม้ครับในป่ายางนี่ครับ ติดตามชมมาผมยังปบด้วย จะทำให้คลิปไอ้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปว่าผมปบไม้ด่าง ว่าที่ว่าช่วยได้ตามคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ติดตามชมครับ ต่อไปว่ามันมีปบเลยไหม นี่ครับโอ้งัวปบเลยแล้วเนาะ เนี่ย นี่ โอ้นี่จัดเจนกัน ครับนี่ครับปบเลยแล้วครับ นี่ครับครับ ต้องต้นเลยครับผมต้องต้นเลยครับในป่าแปลงนี้ครับ แปลงนี้ครับ นี่ครับ ช่วยหาหมาเลยครับ นี่มันออกข้าวริมนี้ครับ ถึงกับมันออกที่โตมุมนี้ แล้วก็มาที่เกี้ยวที่นี้ครับ ช่วยจริงๆครับนี่หมาใบนี้ก็มันดื่มด่างมาเร็วครับด่างก้าวเลยครับ นี่ก็ด่างครับ ตรงนี้ก็ด่างครับ ด่างเหมือนกันครับ โอ้ช่วยหนูตอนนี้เดี๋ยวกุดไปเลยว่า นี่ช่วยนี่ช่วย ป้านเลยป้านเลยน้องป้านเลย เดี๋ยวครับผมใต้รูปก่อนนะครับ นี่ครับจ้ามต้นเลยครับวันนี้ผมพบจ้ามต้นเดียว อยู่ในป่ายางครับ ช่วยหาหมาเลยครับ ครับ จำจุ่มต่อไปครับว่าไม่ปบเลยไหมครับ จำจุ่มครับ ติดตามจุ่มกันต่อไปครับว่าพวกมีปบอะไรเลยมั้งครับ นี่ก็ปบหมูเกาหัววาวเลยครับ นี่ครับหัววาววันพุ่มเลยครับนี่ในป่ายางพุ่ม นี่ครับพุ่นรูปมันแหลกก่อนครับหัววาวครับรูปไม่จัดอิดครับ นี่ครับติดตามดูต่อไปครับว่าพวกมีปบเลยมั้งครับ นี่ครับ ห้าเลขโอนว่าเพื่อปบได้มั้งไหมครับ ปบมันก็ หมายดังท้องต้นเลยครับ ติดตามจุ่มต่อไปว่าในป่ายางนี้มันปบได้เลยมั้งครับ ผมก็อย่าใต้ตอดให้ท่านผู้ชมชมว่า ห้าเล่ว่ามันเพื่อเมียได้หรือมั้งแต่ว่าได้ปบหมายดังท้องต้นเลยครับ หมายดังช่วยท้องต้นครับ นี่ก็ห้าเล่ว่าเพื่อปบเลยครับ ที่ตามจุ่มต่อไปครับตามจุ่มต่อไปว่า ห้าเล่ ถ้ามันปบหมายดังเลยก็ช่วยเลยครับ แต่ว่าในป่าปามป่ายางนี้มีไม้ดังมาครับ ช่วยมาครับติดตามจุ่มต่อไปครับ นี่ครับ ตรงนั้นมันเป็นหัววาวเลยครับ วานป้มเหยียหัววาวครับ นี่ครับ นี่ปบกล้วยครับ มันเป็นผักกล้วยแต่ว่าไม่รู้ด่างไม้ครับ ท่านผู้ชมครับ มันเป็นลูกกล้วยครับ แบบนี้ไม่รู้ด่างไม้นี่ครับ มีเส้นที่ก้าวๆน้อยๆครับ ถ้าปบ ด่างทักต้นกล้วยครับท่านผู้ชมครับ ครับ นี่ลายครับแบบนี้ลาย ไม่รู้ดังไหมครับท่านผู้ชมก็เม้นมากันว่าดังไม่ดังครับ นี่ครับ สวยมากครับ ผมมาไล่คลิปแล้วนี่ครับว่า กล้วยด่างนี่ครับว่ามันนี่ปอบไม้ครับ นี่มันปอบแบบไล่อย่างเดียวครับ ได้ช่วยหาหมาครับเทวะ ครับนี่มันเป็นลูกกล้วยเตี้ยนเลยครับ ลูก กล้วยป่าครับ เดี๋ยวกล้วยมาเลยอีกทีอ๋อยังย่อมกันเลย นี่ครับนี่โกนหนอมเพื่อมันด่างนะครับ นี่ในป่ายางนี่ครับ มาที่ตามจุ่มต่อไปครับ มาปุ่มปบอะไรหรือมั่งครับ ไปเลยโกนครับไปเลยโกน จำจุ่มต่อไปครับจำจุ่มต่อไปแต่ว่าปบไม้ด่างตรงต้นเลยครับ นี่ครับเป็นไม้ยางป่ายางผมนะครับ นัวเป็น วัวหวาต้องเป็นนะครับในป่ายางครับ ช่วยกันเลยครับแต่ว่ามันอยู่ทุ่งหมาเลยครับ นี่ครับวัวหวาว มันเป็นวัวหวาว เนี่ยป่ายางผมครับแต่ผมตัดอยู่ ครับนี่ครับ มันทรงกับเพลงเนี่ยตึงเลยไม่ไกลจัดนะครับ นี่ครับ มันปุ่มก็เหยียบเป็นวัวหวาวนะครับนี่ บางต้นก็เป็นช่วยนี่ครับ นี่ปอนี้ตึงเอา ผมเอาไปใส่ใต้เจียแล้วก็เอาไปจักเหลเด็กๆนะครับ ก็เหยียบเอาวัวหวาวมันผมป่าตายเหยียบวัวหวาว แล้วก็มีหลายต้นอยู่ครับ มีหมาครับในป่ายาง ไม่รู้ว่าเขาเหยียบพื้นจะนิดนึงหรือว่า มันเป็น อะไรครับแต่ว่าแถวบ้านผมเหยียบวัวหวาวครับ มีหมาครับอันครับ ท่านผู้ชมชมครับมีหมาครับอยู่เต็มต้นยางหมดเลยครับ ติดตามจุ่มต่อไปครับ จุ่มต่อไปว่าผมยังอีปอบได้เลยมั้ง แต่แน่ๆก็คือปอบแล้วครับปอบก็ ไม่ดังตรงต้นเลยครับ แรงโกนนู้ได้ปอบไม่ดังตัวยามหมาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ท่านผู้ชม จุ่มอีกที่ตรง ช่วงหลังครับ ผมได้ใต้รูปไว้ก็ไล่รูปครับ นี่หมาครับนี่หมาลองติดตามจุ่มครับ ว่าผมยังปบได้หรือไม่ครับ นี่ครับมันเป็นยางแก่ครับ เป็นยางแก่แต่ว่าผมตัด มันยังโอ้ใจได้เลยครับ นี่ครับติดตามจุ่มครับโอ้นู่นวัวสีดาครับนู่น อะไรอยู่ป่ายางครับ รูปไม่ไกลจัดกับวัวสีดาเต็มต้นเลยครับ วัวใหญ่เลยเอาครับ ท่านผู้ชมครับ ก้นก็หรือมาเลยครับ ก้นหรือเบิดมา เนี่ยครับ มันไม่ไกลจัดกับวัวสีดาครับ มันพูดชูไม้เล่ครับ รูปไม่ไกลจัดอันนี้นะครับ วัวสีดาวัวใหญ่เลยครับ วัวใหญ่หมาครับ โอ้ยมา ครับติดตามชมต่อไปครับ ว่าเพื่อมันมีอะไรเลยมั้ง หรือว่าที่ดามช่วยเลยว่าก้นตอนนี้ก้นมาหมาครับท่านผู้ชมครับ ก้นมาตัวมันเลยครับ ติดตามชมต่อไปติดตามชมต่อไปว่า มีอะไรเลยมั้งครับ ท่านผู้ชมครับ ติดตามชมครับติดตามชมครับติดตามชมกันต่อไปครับ นี่ผมมาป้ามาอีกตีแล้วครับมัน อีกแปลงมันป่ายางครับ ว่าลงเลยว่าแปลงนี้มันมีอะไรบ้างไหมครับเพื่อปบไม้ด่างแล้วนะครับ ติดตามจุ่มครับติดตามจุ่ม แต่เพื่อว่ามาอะไรอีกแปลงอะไร ของหนาเศร้าครับตรงนี้ครับ แปลงนี้น่าจะปบได้มั้งนะครับ ตามจุ่มครับติดตามจุ่ม ว่าพวกมีปบได้มั้งครับนี่ลูตาเป็ดตาไก่นะครับ นี่ครับลูตาเป็ดบ้านไก่บ้านปุ๊บครับนี่ ลงเล่ครับติดตามจุ่มว่าเพื่อปุ่มปบอะไรเลยมั้ง ตามไปดูครับตามไปดู เนี่ยครับปักเกลี้ยงครับ ปบปักเกลี้ยงแล้วครับ ด่างครับด่าง นี่ครับ ปักเกลี้ยงครับปักเกลี้ยง นี่ครับ ด่างช่วยเลยครับช่วยเรือช่วยหาหมาครับ นี่มาจากจันล้างเลยครับ นี่ครับปักเกลี้ยง ช่วยหาหมาเลยครับนี่ครับ ด่างครับปักเกลี้ยงด่างครับ ปักเกลี้ยงนี้ก็เอาไปลวกตีนะครับ ไปแกงตี ไปทำได้ไล่เมนูครับ ทีนี้มันน่ายะมาครับปักเกลี้ยงมันด่างนี้ครับ ผมก็ไม่เคยพบที่ครับนี่เพิ่งพบนี่ครับ ครับที่จำจุ่มครับจุ่มช่วยหาหมาครับ ส่งซี่ครับเสียที่เรื่องเกี้ยวเลยครับ ช่วยหาหมาครับช่วยหาหมา ทำจุ่มครับ นี่มันดังมันจะกิ่งตายใบตายเลยครับ ช่วยหมาช่วยหมาครับที่จำจุ่ม ท่านผู้ชมว่าอยู่ช่วยไม้ครับ ที่ติ้งมาลงเลยว่ามันนี่ช่วยไม่ช่วยครับ นี่ครับปักเกลี้ยงดังครับ ปักเกลี้ยงดังในบ้านปุ้มปะตายก็เหยียบปักเกลี้ยงครับ เอาไปลวกตีเอาไปแกงได้เมนูครับ นี่ครับ ช่วยหาหมาครับช่วยหาหมา ว่า เดี๋ยว คอยมาก้อคุด ไปปลูกเลยก้อนว่ามันยี ขึ้นดีไหมแต่ว่าปลูกไม่ยากกับปักเกลี้ยงนี้ครับ นี่ครับช่วยหาหมาเลยครับ เนี่ยใบนี้ครับ ใบนี้ด่างจัดด้วยครับ ช่วยจริงครับช่วยจริง ครับ เดี๋ยวผมก่อนมาคุดครับท่านผู้ชมครับ ปักเกลี้ยงด่างครับนี่ครับ ปบไล่ต้นเลยครับวันนี้ ช่วยห้ามมาเลยครับ นี่ครับ ด่างมาจากใบล้างเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ด่างช่วยห้ามมาเลยครับ มัน ช่วยจริงๆนะครับ มันที่ตามจุ่มว่าเพื่อมันยังมีปอบอะไรบ้างครับ อะไรโกนว่าเพื่อปอบอะไรครับ เพลงนี้ก็ปอบไม้ด่างแล้วครับ ตามจุ่มครับที่ตามจุ่ม ทำให้ท่านผู้ชมชมว่ามันไม้ด่างกับหมาครับโอ้นี่ใบนี้กับตำตายด่างครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แต่ก็น่าว่ามันไม่ด่างอันนี้ตัวหยาดครับ ช่วยจริงครับช่วยจริง มันติดตามชมต่อไปครับ นี่กับดอ ได้เลยกว่านี้ ดอตื้อครับ ดอตื้อครับนี่ครับดอตื้อนี้มันเป็นจันครับ กลมจัดจันนิดครับ เป็นจันช่วยหมาเลยครับนี่ครับ ช่วยจริงๆครับนี่ครับ ท่านผู้ชมจะรู้แล้วว่ามันเป็น ดอกอะไรเดี๋ยวนี้นะว่าดอกตื้อครับผมก็ไม่ไก่ตาเลย จะช่วยหมาครับท่านผู้ชมครับ มันติดตามจุ่มต่อไปครับติดตามจุ่มต่อไปว่ามันเพื่อปบอะไรหรือมั้ง เพลงนี้ก็ อยู่ช่วยกันเลยครับ ต้นไม้เยอะแยะหมดครับ นี่แต่ก็เก็บยาง ติดตามจุ่มครับติดตามกลุ่ม โดตื่นนี่ก็ไล่ตนอยู่กันครับ โดมันช่วยครับแต่ว่ามันเป็นชันนะครับ สีแดงช่วยดีครับ ติดตามจุ่มครับติดตามจุ่มว่าเพื่อปบได้หรือมั้ง จะปบพักเที่ยงดังเลยครับ ตบตามที่ต้นเลยครับไม้ด่างครับ นี่ครับ โดตื้อครับ นี่ครับ ช่วยครับช่วย ตามจุ่มครับที่ตามจุ่มว่าเพื่อปบได้หรือมั้ง ผมก็อยากตามให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าไม้ด่างแต่เป็นไม้ด่างแบบ มันไม่มีราคาแต่ด้อยไม่แต่ ก็ช่วยกับท่านผู้ชมครับ ที่ตามชมว่าเพื่อว่า มันปบได้หรือมั้งครับ นี่ครับ นัวหัววาวเหมือนปบเป็นนุ่งเลยครับ หัววาวนี่เยอะแยะหมดครับตามป่ายางครับ นี่ครับ เยอะแยะไปหมดครับนี่ครับ ต้องแปลงนะครับปบ ในป่ายางนี่ต้นหมามีหมาครับ ในแปลงนู้นก็เดี๋ยวก็มีครับหัววาวนี่ครับ เยอะแยะไปหมดครับบ้านตันผู้จุ่มไม่รู้มีมั้งไม้ครับ แต่บ้านผมมีหมาเลยครับเยอะแยะเลยครับ นี่ดูตาเป็ดตาไก่ครับ ปุ่มใต้เลยเมื่อตะกี้นี่ครับดูตาเป็ดตาไก่ หนูมันกินได้นี่ครับนี่ครับ เด็กๆก็กินกันครับนี่ครับ หนูมันกินได้นะครับ เด็กๆก็กินกัน ได้ด้วยครับ ผมไม้ด่างไล่ต้นเลยเตียวครับท่านผู้ชมครับอันนี้ได้ท้ายต้นให้ท่านผู้ชม ไม้ด่างไล่ต้นเลยครับ ช่วยหาหมาเลยครับ ถ้าว่าไม่นี่ก็ท่านผู้ชมเตะติ้งมาได้ว่า ตอนนั้นด่างไม่ด่างลองคอมเมนต์มาดูครับ นี่ครับนี่หลูไหวแต่ว่ามันไม่เป็นนิ้วที่ นี่ครับไม่ไก่จัดแต่ใดครับนี่หลูไหวครับ มันไม่เป็นหลูที่ครับ มันเป็นดอยเลยครับ กับติดตามจุ่มต่อไปครับ หมาครับ นี่ครับ ก็ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เตรียมดูไว้ก่อนเดี๋ยวก็ไม้ด่างก็ได้หลายต้นเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนวันนี้ครับกว่าติดตาม กดแชร์กดไลค์กันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ